กลับสวัสดีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับตอนนี้นี่ไอคอนใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วนะบอกได้เลยว่าซามูเอลเอโต้ชาบอมกึนและอื่นๆอีกมากมายได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ผมบอกได้เลยว่าถ้าวันนี้ผมไม่เปิดได้เอโต้หรือชาบอมกึนเนี่ยผมจะวิดพื้นหนึ่งร้อยทีสังเวยความมือเกลือวันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่นออปตัสซีโร่ใส่แล้วสบายตาทำให้ผมเล่นเกมได้นานขึ้นสามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผมใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี เอ็ม ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ไอ ดี อาร์ โอ วี รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะมีแปดตัวนะครับเอโต้ชาบมกึนปีเตอร์เช็คสตอยคอปลาซ่านริดมาเน่นเบรเม่เดซี่อ๋อแสดงว่าบูไตเกโยมันเข้ามานานแล้วนี่หว่าแล้วมันเปิดได้หรือยังวะเนี่ยน่าจะเปิดได้แล้วมันอัปเดตในเกมแล้วไงมันน่าจะเปิดได้แล้วหรือเปล่าวะเฮ้ยริดมาเน่นน่าใช้อยู่นะเอาจริงนะบวกห้าสักทีนะเหมาะ โอ้โหแล้วมันจะเปิดได้ได้ยังไงวะเนี่ยไอคอนแม่งเยอะชิบหายเลยตอเลสอุ้ยตอเลสยังแสนล้านอยู่เหรอตอเลสนี่ราคาดีไม่มีตกเลยนะ stat ร้อยแปดอะเนี่ยมันต้องราคาหมื่นเดียวอะ stat ร้อยแปดมาประมาณไม่ถึงหมื่นด้วยเนี่ยตอเลสร้อยแปดแสนล้านโคตรพ่อแม่แพงกิจกรรมใหม่มาแล้วใครสนนะใครสนใครแคร์จะเปิดไอคอนเนาะกิจกรรมใหม่เล่นเมื่อไหร่ก็ได้เปิดกิจกรรมเอาไอคอนไงจ้าพี่มีเป็นหมื่นล้านใบอะพี่เติมไปสิบล้านอะวันนั้นอะตอนนี้ไอคอนมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองนะครับอันนี้อีกห้านะครับเป็นเจ็ดแล้วนะอันนี้ร้อยสิบนะครับเอโต้อยู่ในนี้นะเจ็ดใบละร้อยเก้านี่แปดใบเอโต้ก็มีในนี้และชาบอมกึนด้วยแล้วนี่อีกสองเก้าสิบสิบเอ็ดใบเหรอเออสิบเอ็ดใบก็ได้ ไอ้ <laughs> เหี้ยกูนับยังไงวะ นับได้สิบคนดูแม่งนับได้สิบเอ็ด ไอคอนใบละหมื่นคูณเอาเองแล้วกันเนี่ยนะเป็นแสนนะมูลค่าวันนี้เปิดเป็นแสนบาทท่านผู้ชมบอกแค่นี้มันมาหรือยังวะเดี๋ยว test นะ test ด้วยไอคอนเช่าแล้วกันนะผมบอกเลยผมรอโคตรนานนะผมอยากลองคือเอโต้อะเรายังเคยจับแล้วใช่ไหมมันมี พี เอ็น เอช ดี อ่ะเราก็พอรู้ทรงอ่ะว่าแบบเอ้ยประมาณนี้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็หาช่องใช้ได้นะเออถ้าเป็น stat ไอคอนน่าจะโหดอยู่อ่ะผมบอกเลยวันนี้สิบเอ็ดใบนะฮะมูลค่านี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับหลักแสนแน่นอนนะฮะก็กดไลค์กันเป็นกำลังใจกันมาสักหมื่นไลค์แล้วกันนะท่านผู้ชมนะขอลองนะหมื่นไลค์อ่ะเดี๋ยวกิจกรรมเดี๋ยวมาเล่นต่อนะเออใจเย็นน้องไม่ต้องรีบร้อนพี่เล่นแน่นอนเดี๋ยวพี่หาไอคอนใหม่มาประดับทีมมันนี่ไงนี่ไงเจอแล้วไอคอนเช่านะครับมีห้าใบนะเดี๋ยว test กันนะไม่รู้มาเปล่านะเอาจริงถ้าไอคอนเช่าตัวใหม่มานี่ก็โคตรบุญแล้วนะก็ถือว่าโอเคนะได้ลองเล่นนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันยากนะครับการที่จะเปิดได้ไอคอนใหม่จากการ์ดไอคอนน่ะมันผมไม่รู้ว่า rate เป็นยังไงมันอะไรยังไงเดี๋ยวลอง test กันนะผมเสี่ยวมันไม่ออกเราไม่รู้ไงว่า จี เอ็ม เขายังไงไงเขาแบบอัปเดตมาในเกมแล้วแล้วมันอัปเดตมาในการ์ดหรือเปล่าอะไรเงี้ยกูก็ไม่รู้อ่ะอุ้ยปีเตอร์เช็คเลยเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหเล็บยาชิน โอ้โหเช่านะครับอันนี้ของเช่านะ ถ้าเปิดมาปีเตอร์เช็คออกนี่กูแบบจัดและไอคอนจริงแม่งเลยนะอันนี้สี่ใบนะครับเช่าเจ็ดวัน มาปะวะขอสักใบเฮ้ออะไรก็ได้แบบว่ากากๆเลยก็ได้ใครกากสุดวะในเนี้ยลิทมาเน่นเหรอเออไอพวกเนี้ยใครก็ได้นะพี่นะลิทมาเน่นกับเบเม่นี่เป็นตัวเกลือของใหม่ใช่ไหม กิจกรรมใหม่มันมีการ์ดไอคอนใหม่ไหม new icon อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะมีนะ ใช่ปะ เออใครวะเนี่ยเฮ้ยสตอยคอปไม่ใช่วิดิตโอ้โหสตอยคอปธงชาติอันนี้เปล่าวะไม่ใช่นี่หว่าใช่ปะสตอยคอปเขียวๆเนาะไอคอนจริงไม่เคยเปิดได้นะแบบนี้นะ ไอคอนเช่าเอาแรกไอ้บ๊อบบี้ไอ้บ๊อบบี้มันก็ช้าอยู่นะ เออแต่มันก็ได้อยู่แหละ พอเราฟูเต้โอ้โหไอ้ขนาดไอคอนเช่าเองฟูเต้เหรอ ที่ไอคอนเช่าก็ให้ rate แบบเวอร์วังอลังการมาเลยก็ได้นะเอาจริง โอ้โหไอคอนเช่าไม่เยอะฟูเต้คิดดูอะ เฮ้ยเดอร์ซยี่เปล่าเดอร์ซยี่โอ้วีล่าโอ้โหถ้าเดอร์ซยี่มานี่กูแบบไอ้นี่แหละกูไปไอคอนจริงแหละโอ้โหสรุปว่าไอคอนใหม่มันมีคนเปิดได้หรอวะน่าจะยังนะ ไม่รู้เหมือนกันวะ เบอร์สิบครับ เฮ้ยลิดมาเน่นลิดมาเน่นโอ้ยลิดมาเน่นอย่ารีลิดมาเน่นโอเค โอเค ไอคอนใหม่อือหือเอาวะเอาวะเอาวะของเช่าก็ยังดีนะฮะได้ลองเล่นก่อนนะครับผมตีบวกได้ปะของเช่าเนี่ยอ๋อตีบวกไม่ได้ใช่ไหมโอ้ยได้ลองก็โอเคแล้วจารีริดมาเน่นว่ะมาไอคอนจริงฮะเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันโหอันนี้น่าจะเก็บมานานแล้วนะเป็นการ์ดยังแบบเก่าอยู่เลยนะท่านผู้ชมสองใบนะครับผมเอาจริงไอ้การ์ดแบบเนี้ยแม่ง rate ดีนะผมชอบเปิดให้ของดีอ่ะการ์ดแบบนี้นะครับไอคอนแท้นะครับผมไอคอนแพ็คในนี้มีทุกใบทุกตัวที่เป็นไอคอนขอไอคอนใหม่สักตัวขอร้องใครก็ได้ณจุดๆนี้กดไปเลย ทีละใบนะฮะไอ้เหี้ยกูลุ้นว่ะ อยากได้ชาบอมกับเอโต้สุดๆโอ้โหเอ้ยเบอร์อะไรวะเม็กซิโกโอ้โหลุยเอนเดส โอ้ ไอ้เหี้ยนี่เกลือจุดระเบิดเปิดตัวที่เกลือฮะท่านผู้ชมโอ้โหเกลือแบบเกลือเน้นๆนะ เกลือปรุงทิพย์เลยอะ เกลือเป็นกระสอบ ใครไปเนี่ยสเปนด้วย เฮ้ย ชาบีอ๋อได้นะมึงโอ้ยมือสี่ โอเค โอเค ชาบีเฮนเดสฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะโอ้โหจากคัดไอคอน basic อะไอคอนเริ่มต้นอะไอคอนพื้นฐานอะเฮ้ยถือว่ามือทองนะเอาจริงนะครับผมได้เกลือมาถุงหนึ่งแล้วก็ได้แบบว่าทองมาสลึงหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับผมคุ้มสัสๆนี่นี่นี่เอโต้นี่ร้อยสิบห้าใบเนี่ยเจอแน่นอนเลยกูบอกแค่นี้อันนี้สองใบนี่สองใบ โอ้โห อันนี้ก็แบบว่า สีเขียวเฮ้ยสีเขียวนี่เอาซับไงเดี๋ยวรอสีเขียวป่ะสีเขียวมานี่ผมจัดแต่มันมาแป๊บเดียวไงเออเหมือนว่าซับแม่งมานิดเดียวนะรอแป๊บรอแป๊บสีเขียวใกล้มาแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ยัง ใกล้แล้วแหละ คือว่าเอ้ยมาแล้วเดี๋ยวซับกดทันด้วยฮะจังหวะนี้ยังไง ยังไง เฮ้ยเบอร์อะไรวะอังกฤษโอ้โหฟาวเลอร์เอ้ยลินิเกอร์ โอ้ดีกว่าฟาวเลอร์นิดนึงฮะแกรี่ลินิเกอร์ ไอ้เหี้ย สีเขียวเหนียวเกลือไอ้สัตว์ กูนึกว่าสีเขียวเหนียวซับ เย็ดแมมโอเคไม่เป็นไรอีกใบนะกดแม่งไปเลยแล้วกัน จังหวะนี้ขอเหอะพี่ไอคอนใหม่มาหน่อย สักตัวพี่ ใครก็ได้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดยังไงเยอรมนีโอ้เอฟเอฟแบ็กสองหมื่นโอ้โหสองหมื่น ได้อยู่โอ้ยมันแบกแม่งแพง นะฮะ โอ้โห stat ร้อยหกอ่ะแม่งสองหมื่นไอ้เหี้ยไม่แพงวะแสดงว่ายอดนิยมนะยอดนิยมเอาเรื่องอยู่นะปกติไอคอนเนี่ยมันต้องแบบว่าฟาวเลอร์โอเล่ชิงแฮมอะไรเงี้ยใช่ไหมมันต้องเทือกเทือกนั้นเลยว่ะไอ้เหี้ย อันนี้เราเปิดไปเกินกี่ใบแล้ววะครึ่งแสนแล้วนะรวมไปเนี้ยครึ่งแสนแล้วนะท่านผู้ชมกดไลค์ยังเฮ้ยเหม็นเก็บมาแต่ไกลนี่ไงเหม็นเก็บเหี้ยอะไรเนี่ยกูคุ้มขนาดนี้คลิปนี้แบบเหมือนมาไม่มีอะไรนะแต่แบบมูลค่าที่หลักแสนนะมึง มาไปฟ้าสักที ร้อยเก้าครับชาบมกึนเท่าไหร่วะ แขนยาวเฮ้ยแขนยาวแขนยาวแขนยาวโอ้โหละโอ้ยเหี้ยโอ้โหถ้าเกาหลีนะมึง โอ้ร้อยเก้าเจ็ดพัน อ่ากูจะช็อก ไอ้เหี้ย ชาบมกึนโอ้โหไม่กูเปิดไปครึ่งทางแล้วชาบมกึนจะไม่มาแล้วเหลือแต่การ์ด stat ร้อยสิบและห้าใบนะครับใบละหมื่นอ่ะตีไปเลยใบละหมื่นอ่ะบอกให้เนี่ยเล่นกิจกรรมอ่ะร้อยสิบไม่ใช่ใบละหมื่นด้วยร้อยสิบใบละหมื่นห้าท่านผู้ชมใบละหมื่นห้านะครับผมกว่าจะได้มาโอ้โหกูคลิกเนี่ยหมื่นห้าเลยหมื่นห้าหมื่นห้าเลยนะห้าใบเนี่ยกูคูณเลยคูณห้านี่ เจ็ดหมื่นห้าเนี่ยเป็นไงโอ้โห ขอสักหมื่นไลค์ได้ไหมขอสักหมื่นไลค์เถอะวะไอ้เหี้ยสะสมมาแบบเป็นปีอะนะท่านผู้ชมเพื่อเอโต้อะไม่รู้จะได้บอกก็ไม่รู้นะแต่วันนี้กดไปก่อนแล้วกันสักใบ ขอลองพี่ผิวดำๆผิวถูกต้องถูกต้องเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดโอ้บาซิน ใครกาลินชาโอ้โห หมื่นสาม โอ้โห หมื่นสามวะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะ ตีสบายเฮ้ยทำไมมันดูแหลกๆวะ แหลกๆวะ เหมือนแหลกๆนะ จังหวะนี้ใครกาลินชาแล้วเหรอโอ้โหกาลินชามาสองไอ้เหี้ยมึงล็อกปะเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกาลินชามาสอง สัตว์ กูออกเลยไอ้เหี้ย กาลินชาแม่งมาสอง reset เลย reset จักรวาล โอ้โหถ้าการินชามาอีกใบนี่ผมว่าแม่งแปลกๆแล้วการินชามาอีกใบนี่ไม่ได้แล้วว่ะ ผมว่า เข้ามาแล้วก็กดเลยดีเผลอครับท่านผู้ชมกดแบบไม่ทันให้ จี เอ็ม ได้ล็อกเอ้ย พี่เช็ค โอ้โหไม่ใช่ เล็บยาชิน หนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว โอ้โห การินชากับเล็บยาชินนี่คือตัวเกลือประจำใบนี้เลยหรือเปล่าวะ <laughs> วิดพื้น วิดพื้นจานวิดพื้นไม่กลัวนะครับวิดพื้นมันก็ได้แบบว่าออกกำลังกายเราจะได้มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเข้าใจไหมเออวิดพื้นน่ะไม่กลัวแค่ร้อยทีอ่ะวิดวันละทีร้อยวันก็ครบแล้วใช่ไหม ไม่ได้บอกว่าจะวิดทีเดียวร้อยทีไงวิดวันละทีก็ยังดีใช่ไหมโอ้โหเอ้ยแม่งเกลือมาเน้นๆว่ะท่านผู้ชมสิบเอ็ดใบใช่ไหมถามจริงกดไปอีกสักทีดิ ต่อไปสุดท้ายแล้วว่ะ ไอ้เหี้ยความหวังแม่งริบหรี่สัสๆเบอร์ยี่สิบเอ็ดโอ้โหปีโล่ไอ้เหี้ย อ่า โอ้ร้อยสิบ อ่าหมื่นหนึ่ง โอ้ชิบหายละกูชิบหายละหกหมื่นแล้วอันนี้คือหกหมื่นแล้วแม่ง <laughs> มือเปี้ยเลย มือเปี้ย <laughs> ไปสุดท้ายมาขอเข้าไปชื่นชมบารมีอ่ะเข้าไปชื่นชมบารมีพี่เขาแป๊บนึงไม่มาจริงเหรอวะโอ้โหเมื่อกี้หกหมื่นขึ้นไปหกหมื่นห้าแล้วเหรอขึ้นไปเก้าหมื่นแล้วเหรอลองตั้งซื้อดิ จะมีคนขายปะเก้าหมื่นเนี่ยบวกสองนะชาบงกึนนะสิ้นหวังแบบสุดขีดอะตอนนี้คือตอนนี้ดูจากเรทแล้วมันสิ้นหวังเหี้ยๆนะครับคือกดอีกทีเนี่ยโอกาสที่จะได้การลินชาปีโร่เล็บยาชินเนี่ยแม่งสูงสัสๆอะตัวมันก็เยอะนะเว้ยทำไมออกสามตัวนี้แม่งบ่อยมากเลยนะกูเปิดมันต้องมีอะมันต้องได้เห็นนะเออโอ้โหแม่งเหนื่อยแล้วเนี่ย มาท่านผู้ชมกูรีดเลนจักระเพื่อสุดท้ายในร่างกายออกมานะครับผมผมบอกได้เลยว่า ผมจะเข้าสู่โหมดเซียนนะฮะท่านผู้ชมณจุดจุดนี้การ์ดไอคอนลุ้นชาบอมกึนซามูเอลเอโต้เฮ้ยชาบอมกึนไม่มีซามูเอลเอโต้เท่านั้นเบอร์อะไรไม่รู้แหละเบอร์เก้าไม่ก็เบอร์สิบไม่ก็เบอร์เจ็ดนี่แหละนะฮะปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งเปลวเพลิงหน้าเส้นขอบฟ้ากดมุมขวาไม้ตายก้อนหีบสีเขียวเหนียวซับไอ้เหี้ยลืมสีเขียวเหนียวเกลือหรือเปล่า แล้วจุดๆนี้ ยังไงโอ้โหปีโร่ไอ้สัตว์โอ้ โอ้ สีเขียวเหนียวเกลือเหี้ยโอ้โห ลืม ลืมไปว่าวิชาสีนำโชคในชีวิตจริงเอามาใช้ในเกมฟีฟ่าไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้โหการ์ดไอคอนที่ผมบอกเลยนะผมสะสมมาไม่รู้กี่กิจกรรมนะมากมายนะผมบอกเลยว่ามากมายนะไอ้เหี้ยผมไม่เคยเปิดการ์ดไอคอนรวดเดียวแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับไม่เอ้ยยากว่ะ กิจกรรมใหม่มันมีการ์ดไอคอนใหม่หรือเปล่า new icon อะไรเงี้ยใช่ไหมหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ย ไม่รู้ว่ะมีไม่มีไม่รู้ หรือก็ไม่มีก็ไม่รู้แต่แม่งเกลือแล้วแหละแล้วจุดๆนี้คือเกลือเลยอ่ะเกลือสัสๆอ่ะ